ข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
ทิพย์เชิญ ลงนาม ท่านที่มาใหม่ขอเชิญนะครับเชิญมาร่วมลงนามถวายพระพรกัน
ดีค่ะ วันนี้ มางานบุญบวชพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เป็นงานที่ คนไทยมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ จากที่อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ทุกคนร่วมใจกันสามัคคีที่จะถวายความเคารพ
วันนี้ก็มาร่วมงานบวชค่ะ
แสดงว่านางถูกเลือกแล้วคนสวยที่สุด
ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมถวายพระเกียรติ ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่งนานเจ้าค่ะ
เนื่องในวาระดิถีครบรอบ72 พรรษานะคะ
ของในหลวงเนาะ
ของ ค่ะรัชกาลที่ 10
รัชกาลที่10 ค่ะ
นะคะ เราทุกคนขอ ถวายพระพรนะคะ
พระพรชัยนะคะ
ให้ท่านอายุยืนนาน เป็นร่มโพล่มไทรให้กับคนไทย
ค่ะ
ทั่วโลกนะคะ
นะคะ
เราอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์เราก็ระลึกถึงแล้วก็ ขอบพระคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเหลือ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อีกประมาณ
ที่ท่านได้
ที่ท่าน
7 นาที
ทำ
ได้ทำให้กับ
สุดท้ายนะครับขออนุญาต
พวกเรา
ประเทศไทยแล้วก็ทำให้กับ
เร็วนิดนึงนะครับ พวกเราปิดท้ายแล้วนะครับ
ประชาชนคนไทยนะคะทุกๆท่านนะคะ
อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ
ก็คืองานสำคัญที่สุดก็คืองานวันนี้แหละค่ะ
แล้วเราก็จะ ถ่ายรูปรวมกันนะครับ
ใช่
เป็นงาน
เราก็จะใช้เวลาไม่เกิน
บวชนะคะมี
เรามีนาควันนี้ทั้งหมด
เพราะคิดว่านาค 7
7
7
นาค
ท่าน
รูป 7ท่านนะคะ
แล้วก็ ที่จะปลงผม
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็น
วิธีกา
นิมิตหมายที่ดีเลยนะคะ7ท่านนะคะนี่คือบ้านเลขที่ 7
รเดินเนี่ยครับจะเป็นการเดินบนพรมสีเขียวนี้นะครับ
ครบ7 พอดีเย
โดยที่จะมี
้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
นางฟ้า
ก็
เป็น
เราถือกรรไกรอยู่ด้านหลังทั้ง 7นาค
ปีที่สำคัญอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าปี
ค่ะ
นะครับ
นี้เราก็
เรารับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับตัดคลิปเสร็จแล้วก็คืนทางขวานะครับ
ครบรอบ 420 ปีนะคะ
ก็จะเดินออกไปเป็น
ค่ะ
สัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทย
แถวนี้นะครับ ทั้ง 7
และ
และประเทศ
ท่าน
ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็เลยมีการจัดการบวชเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะค่ะ
เนเธอร์แลนด์ เราก็ ใช่เราก็เดินไปด้วยนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็พวกเราก็ขอ จงทรงพระเจริญเนาะให้กับ
ค่ะ
สมเด็จพ่อรัชกาลที่ 10ของเรา
ที่ 10
โดยการขลิบ
นะคะเอาพวกเราค่ะ
ค่ะขอพระองค์ทรงพระเจร
ผมนะครับจะเป็นการนำโดยพระคุณเจ้า
ทรงพระเจริ
ญ
ก่อนนะครับนำ
ญ
ค่ะ
โดย
ทรงพระเจร
ทรงพระเจริญ
พระครูปลัดิสุวัฒน
ญ
ทรง
ทรง
อาจารย์
พระเจ
พระเจร
โดยพระ
ิญ
ริญค่ะ
อาจารย์จำเริญเขมาช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดครับ15 รูปนะครับนี้ ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่เลยนะครับ ฝัง รากลึกของพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์อย่างยั่งยืนครับพวกเราสร้างโบสถ์มาแล้วและโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์ที่ มีการบวชพระนะครับพระใหม่ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าจะเป็นรุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 แล้วนะครับที่ ได้มาเป็นพระสงฆ์จากโบสถ์415 ปีของเราไทยเนเธอร์แลนด์นะครับและปีนี้ปี 420 ปีความสัมพันธ์ไทยเนเธอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้ก็จะจบนะครับเราจะจบตรงที่พิดาครับเป็นภาพสุดท้ายแล้วเราจะถ่ายรูปรวมกันนะครับ